ถ้าไปพักต่างจังหวัด เจอห้องลักษณะแบบนี้ห้ามพักเด็ดขาดเป็นความรู้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมเกี่ยวกับการไปพัก ห้องพักห้องเช่าบ้านเช่าต่างจังหวัด เวลาที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับผมเพราะว่าวันนี้ผมได้ไปดู หนังสั้นของช่อง The Ghost Studio เรื่องห้องที่มียันนะครับผม ก็เลยอยากจะมาทำคลิปนี้นะครับผมว่าเวลาที่เราเนี่ยไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าไปจังหวัดอื่นนะครับ ลักษณะห้องแบบไหนที่พอเราเจอหรือว่า keyword คำไหนของพนักงานต้อนต้อนรับนะฮะที่มารับเราแล้วพูดประโยคประมาณนี้ควรที่จะเปลี่ยน โรงแรมควรที่จะเปลี่ยนที่พักทันที เช่นถ้าเรา walk in เข้าไปเลยนะครับผมแล้วเราถามว่ามีห้องว่างไหมถ้าพนักงานบอกว่าเต็มให้เราเปลี่ยนทันทีนะครับผมอย่าไป ดื้อดึงอย่าไปขยันขยอให้เขาแบบ หาห้องให้หน่อยวันนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะถ้าเราพยายามไปดื้อไปฝืนที่จะพักต่อทั้งที่เขาก็บอกว่ามันเต็มแล้วเนี่ยเขาจะห้องที่มีประวัติหรือห้องที่มี นะฮะมาให้เราพักนั่นเองนะครับผมสองนะครับผมก็คือถ้าหากว่าได้ คีย์การ์ดได้ที่พักไปแล้วแล้วเปิดไป แล้วเจอยันนะครับผม ยันนี่เป็นสัญลักษณ์อย่างดีเลยนะครับว่าห้องนั้นเนี่ย มีอย่างแน่นอนนะครับผมมีผีอย่างแน่นอนนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นห้องที่อยู่ติดกับบันไดหนีไฟนะครับผมตามสถิตินะครับผมนี่เรียกว่าตามสถิติก็ ค่อนข้างที่จะมีคนตายสูงนะครับผมหรือความรู้สึกแรกที่คุณเข้าไปในห้องนะฮะสมมติว่า พนักงานบอกว่าห้องนี้เพิ่งทำความสะอาดเสร็จแล้วคุณเข้าไปแล้วรู้สึกมันเป็นความชื้นมันเป็นความอับตีคุณขึ้นมา ผมจะบอกว่าให้เชื่อให้เชื่อความรู้สึกแรกนะครับผมความรู้สึกแรกบอกอืม กลิ่นอับตีพึ่งกันหมดเลยทั้งที่เขาบอกว่าเพิ่งทำความสะอาดเสร็จแบบนี้นะครับผมให้เราเปลี่ยนที่พักทันทีนะครับผมถ้าห้องพักนั้นมีกระจก ที่พักตามนั้นมีกระจกอยู่ปลายเท้าพอดีอันนี้ก็ ให้เปลี่ยนครับผมเพราะว่าสถิติถ้ามีกระจกอยู่ปลายเท้าห้องพักนั้นจะมีวิญญาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก่อนจากกันนะครับผมเป็นสลัดหญ้าหวานนะครับผมสำหรับใครที่ อยากจะกินแบบศูนย์แคลนะครับก็แนะนำตัวนี้นะครับผมเป็นรสชาเขียวรสต่างๆนะมากมายเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้นะครับผม วิธีกินก็แสนง่ายนะครับผมนะฮะเปิดฝาเอาน้ำ มาแก้วหนึ่งก็ใส่ไม่ต้องเยอะมากครับผมแค่นี้พอนะฮะแล้วก็ คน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 นะครับผมแค่นี้คุณก็จะได้น้ำหวานรสชาติต่างๆกินนะครับผม นะฮะเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ